บักทันแทนความห่วงใย
บุย
บักไฟแทนความห่วงหา
อาหูเฮ้ย
ขึ้นฮอดคือบักสีดา
ปาด
ใจน่ะอยากไปหาแต่ว่าข้าน้ำบักเล็บแมว
โอ้ กวนรักเจ้าบ่นี่
แมนใส่กูใส่จีบสาวประจำ
เออพี่
หยัง
คันบอกพื้นผู้สาวแล้วนะ
เออ
ข่อยมักสาวหนึ่งอยู่ท้ายบ้านเฮานั่นผู้งามผู้งาม เฮ็ดจังไดว่าข่อยจังสิสมหวังนี่
เงี้ยมันอยู่หลังโรงข้าวปุ้นน่ะบ่
เออผู้เดียวหั่นล่ะ
คิดจังไดมันคือจังอยากมีความรักโดดนี่
โอ้ยเนาะ ก็โดนแล้วเด้ข่อยก็ยังบ่มีผู้สาวแหม
หน้าตาคือบ่ดกส้นเขื่อนนั่นอยากมีผู้สาวนำเขาอยู่
โอ้ก็รออยู่เด้พี่ <laughs> เจ้าบอกไปในหน้าว่าเฮ็ดจังไดจังสิสมหวังวะ
โอ้ยว่าพื้นความรักนี่เนาะ ความรักนี่เปรียบเสมือนยาเสพติดประเภทที่เจ็ดได้มึง
ปานนั่นน่ะ
เออมึงคิดเบิ่งดีๆถ้ามึงรวมตัวเข้าไปออกยากคือหยังนี่
โอ้ย ห่วยเว้าไปอีกล่ะ
อีหลี
สารเสพติดว่าติ
เออ
เป็นจังไดเดี๋ยวนี้
ถ้ามึงเสพเข้าไปแล้วมาล่ะ หนึ่ง มันสิมีฤทธิ์หลอนประสาท
เออ
แล้วก็เสียแต่ประสาทมึงเสีย แล้วก็สอง ถ้ามึงเสพเกินขนาดร่างกายมึงสิอ่อนเปลี้ยเพลียแรง ตามึงก็กวน
ตากวนพร้อม
เออปากมึงก็ซีด
ปากซีดพร้อม
เออไปบ่ได้มาบ่ได้ขาลอย
โอ้
แล้วก็ข้อที่สาม เงินมึงหามาได้เท่าใดนี่บ่ยังดอก ไปน้ำสารอันนี้เบิด
ไล่แรงขนาดนั้นบ่เดี๋ยวนี้
ไว้มึงลองเบิ่งซะแล้วเพราะ
เทิงหลอนประสาท
เออ
ทำลายประสาท
แม่น
ทำลายฮอดร่างกายพร้อม
เออ
มันแม่นอีหยังเดี๋ยวนี้ลูกพี่
เมีย
นั่นแหล้ว เนี่ย
เออ
โอ้ เจ้าก็เว้าไปเนาะ
อีหลีมึงเห็นบ่อีอยู่เฮียนน่ะ
โอ้ เหมือนเฮาไปกินเหล้าอยู่เฮือนข่อยหั่น
เออ
อันจนฮอดตีห้าเกือบแจ้งหั่น
อืม
กลับไปเมียเจ้าว่าทำลายร่างกายเจ้าบ่
อืมบ่ว่าหยังเด้ล่ะ
ปาดเจ้าเฮ็ดจังได
วิสมองบีมบีม บีบกูยุ่งยำยุ่งยำอยู่ถึงหัวมันนั่น
เฮ้ย
กูตัวเขาเดียว
สุดยอด
อีนี้ เมื่อนั้นเขากินเหล้าน้ำตัว ตีห้านี่เนาะ
เออเกือบแจ้งแล้ว
เออ ความนึกคิดในใจของเขานี่คือมันบ่ทันได้ตื่น
เออทางสะดวกกว่าเถอะ
แมน กูก็ค่อยๆเปิดประตูหันหลังย่างเขาเด้
เออเอาหันหลังย่างเขาเฮือนน่ะ
เออ
เอาเจ้าสิบ่ต่ำธรณีเห็นประตูตีสัน
โอ้มึงก็ใส่ความสำนานนั่นตัวจาน
โอ้ยว่ะ
การที่ตัวเมียหันเขาต้องมีความสำนานเติมหนึ่งเด้
เออ
มึงเห็นบ่พอยังฮิโน่น่ะ
เจ้าเฮ็ดจังไดต่อบัดนี้
กูเปิดประตูกับปุ๊บ
เอ
ย่างถอยหลัง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เสียงเปิดประตูมันดังเด้บ่ล่ะ
เออ
เมียกูเลยถาม
ถือสากกระเบือไว้ถ่าเลยบ่
บัวมันเดินถาม เจ้าเป็นหยังข่าวคือตื่นแต่เช้าแท้มันว่า
เอาโอ้
นี่เหลียว
บ่ฮู้จักว่าเจ้ากลับมาน่ะ
เออ
มีนี่
เขามึงได้เมียมึงใส่สูทกูเด้อ
สุดยอดอีหลีว่ะ แล้วเจ้าตอบว่าไงบัดนี่
โอ้ยสิเฝ้าไปส่งสินค้าน้ำพญาฮิโน มื้อนี้สินค้าหลายเพิ่นบอกให้ไปได้เช้าว่าซั่น
เออ
นอนต่อซะเด้อเฒ่าสักกูว่า
เฮ้ย
อันนั้นอันหมู่พ่อโลกโกนคอคอกูหามึงเอ้ยกูตัวกระเทียแต่ละ เป็นไดเป็นไดเป็นไดน้อง
สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้ยแฟนเก่าเจ้าชั่วจังสิจะได้มาใช้แบบนี้
น้ำพญาฮิโน
นับถือนับถือ
เออไม่เป็นไรเกรงใจทันแล้ว
สุดยอดอีหลีว่ะ
ไหว
สู้หัวเราะยังกันเสียงดังแท้เดี๋ยวนี้ลูกกูสินอน
หุบปากไปเดี๋ยวนี้พวกสารเสพติดว้าย กูเดียวเด้อ ไปไปก็เด้อพี่นาง
เอา
มีไหม